เงอะสวัสดีครับผมเป็นนูบนะครับ สวัสดีผมคือนูบหรือไอ้คนกักนั่นเอง วันนี้คนภาคก็มาพากสดๆเลยโอ้ขนมปังโอ้ขนมปังโอ้จัง7 อันกับเงินอีก1 บาทโอ้ ว้าวเจอเงินด้วย โอ้ย โอ้ไม่ ว้าว อากาศสดชื่นจังเลยบ้านเราก็เป็นบ้านกันเฮ้ยบ้านเพชรของโปรนะวะ โอ้อยากได้จังเขาคงมีเงินเยอะมากเลยโอ้ยช้าจัง ไปขอเงินดีกว่า โอ้มีคนอยู่ไปขอเงินกันดีกว่า เฮ้ยคุณลุงคุณลุง อะไร ผมขอเงินได้ไหมครับ ไม่ โอ้คุณลุงให้ผมสักหน่อยก็ยังดีนะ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 ไม่ออกไปสุ นะโอ้คุณลุงอ่ะโอ้ ฉันได้ยินนะโอ้เปล่าเปล่าเปล่าครับ โถเอ้ยไม่มีเงินเลยอ่ะโอ้ ไปไหนดี เอ๊ เดินเล่นแถวๆนี้ดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยงานประมูลเหรอ ว้าวเราต้องไปดูให้ได้ โอ้ย ใช่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยหวัดดี หวัดดีโอ้ย โอ้โห ผู้พันเอก เชฟอาโรกวย อันเนี้ย คนประมูลเฮ้ยใช่เป็นงานประมูลจริงๆด้วย ลูกทุกคน ใครจะประมูล นี่คือการประมูลนะ จะเข้าใจผิดกันล่ะ โอเคไหม ทุกคนเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับผม โอ้โห ฉันต้องประมูลครั้งนี้ได้ นี่เอ้ยประมูลแต่มีแค่บาทเดียวเองเดี๋ยวฉันประมูลให้ได้ ทุกคน ใครจะดูบ้างพร้อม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  เฮ้ยเฮ้ยต้องฉันสิ ผมฉันจะเอาก็ไม่ต้องฉัน ผมเอา1 บาท1 บาทเลยเหรอ ว้าว เอา แต่ว่า ได้เลยเย้ ผมมี1 บาท เย้ ได้แล้วเว้ย ขอบคุณครับเงินอยู่ตรงนู้นนะ เย้เปิดเลยว้าว ว้าวโอ้โหขยะ โอ้ย มีกล่องด้วยเปิดดิ โอ้ยทำไมอันนี้เปิดไม่ได้ล่ะเนี่ยโอ้ไม่มีอะไรเลย เอ้ยเปิดได้เลยโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยกล่องอันนี้ก็ไม่มี โอ้ไหมพรมเอาไปแมวเล่นนะที่บ้านก็ได้นะเนี่ย เปิดไม่ได้ละต้องไปเปิดตรงนี้ ชุบไม่มีอะไรเลยโอ้ โอ้ไม่มีอ่ะโอ้ยจะโคมไฟเก็บไว้ที่บ้านดีกว่าเฮ้ยบาสเกตบอล เฮ้บาสเกตบอล โอ้ดินโอ้ย กล่องอันนี้มีอะไรไหมเนี่ย มาเปิดตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยมันเปิดไม่ได้แล้วเปิดข้างนอก ไม่มีอะไรเลยโอ้ ไอ้โครงกระดูกไอ้น่ากลัวเอ้ยโครงกระดูกไอ้เฮ้ยโอ้ยโครงกระดูก น่ากลัว เอ้ยมีอะไรบ้างอีกไหมเนี่ย เก้าอี้เก็บไว้ดีกว่า โอ้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยเก็บไปเถอะ อึ๊บโอเคมีอะไรไหมเนี่ยคุณประมวล ในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ก็ของดีอยู่นะ อ่ะปิดป่ะปิดให้ละ โอ้ขอบใจมากเลยเนาะ ครับผมไม่เป็นไรครับ โหได้เฟอร์นิเจอร์มาเติมเลย โอ้แต่ไม่ได้เงินเลยนะ เจ้าบ้านครับขอเงินหน่อยครับ ไม่อ่ะ จะว่าแกจะไปทำอะไรล่ะ พอจะไปซื้อของกินครับผมไม่ได้จะกินเลยงั้นก็ไม่ โอ้ยไม่มีใครให้เงินเลยเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ คนขายของชำเหรอ ว่าคุณ หวัดดีมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ฉันก็ไม่รู้เลยว่าฉันขายอะไร โอ้โหคุณลุงทำกับผมได้ไงเฮ้ย เดี๋ยว มันได้เงินว้าวแล้วมีของครบหมดเลยนี่เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย เฮ้ยของก็ดู เก้าอี้เอามา เอามาเซ่ฮ่าฮ่า อุ้ยสุดยอดสุดยอด23 สตางค์อุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยลุงแล้วมีอะไรอีกบ้างไง โอ้ เดี๋ยวค้นดูสิ ได้แป๊บนึงนะ ว้ายลุงแล้วทำไมตัวลุงเหม็นจังเนี่ย โอ้ฉันไม่ได้อาบน้ำมาเนาะว้ายเหม็นจังเลย เฮ้ย โอ้ ลุงมีอันนี้ด้วยเหรอได้ ได้แล้วเย้ วู้มีเงิน5 บาท กลายเป็น33 สตางค์เป็นที่สุดยอดจริงๆอ๋อไอ้จน ด่าผมอีกแล้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ฉันก็เป็นโปร <laughs> วันนี้ฉันคือ professional นั่นเอง วันนี้ฉันจะไปหาอะไรกิน หาอะไรทำนั่นเอง เพราะวันนี้ฉันไม่รู้จะทำอะไร เอาอะไรไปดีเนาะ เอาเงินไปดีไหม เอาไอ้นี่ไปด้วยกัน คงไม่มีใครรู้หรอกนะ <laughs> ไม่ผิดรู้ เฮ้ยได้แล้วเงิน ใบเสร็จ1,000,000 บาท <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นคอมละฉันจะพักไว้บ้าง ไปดีกว่าโอ๊ยนายบ้าคนกาก <laughs> ไอ้กาก ไอ้กากไอ้กาก เฮ้ยเขาบอกว่าวันนี้มีงานประมูลแต่เราต้องไปหาก่อนแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย แต่เขาบอกว่าน่าจะหลังหมู่บ้านนะ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว <laughs> เฮ้ย ไอ้หนูมันซื้อการประมูลที่หนึ่งไปนี่ โอ้โห เชฟอานนท์ ผู้พันเอก ฟาเรนไอ้ฟารอน อะไรวะเนี่ยอเล็ก กวย นบ ลุงโทนี่ก็มาว่ะไง มาได้ไงเนี่ยลุงโทนี่ฮะ โอโกะ อะไรวะ ชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันเถอะ เขามีการประมูลอะไรกันวะ จะไปเสร็จ1,000,000 บาทของฉัน <laughs> เฮ้ยลุงเขาประมูลอะไรกันนะอ๋อฉันก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือ นี่คือการประมูลที่แพงที่สุด สำหรับคนเทพเท่านั้นฮะคนเทพเหรอใช่ แต่แกจะมีอะไรแค่ใส่ชุดเพชรเป็นปลอม <laughs> เฮ้ยลุงอย่ามาดูถูกผมสิ ลุงไม่รู้หรอกนะเนี่ย อุ๊ย ให้ลุงโทนี่แกจะขโมยของฉันใช่ไหมเฮ้ยฉันไม่ได้ขโมยนะไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยไอโอโกะ แกจะขโมยใช่ไหม ไม่ นี่ไงใบเสร็จ1,000,000 บาทโอ้ นายรวยจริงๆด้วย โอ้สุดยอด จะไอ้นี่ปะล่ะ ลุงโทนี่ ออกไปเลยนะไอเนี้ยสองคนเนี้ยออกไปเลยไป ให้เอาใบเสร็จ1,000,000 บาทอ่ะเอาไป ไอ้ของฉันเราใช่ไหมฮ่าด้วยของฉันในพวกโง่ ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวโอ้ my god ว้าว เอาให้หมดเลย หิวเงินว้ายหิวเงิน เงิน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 อุ้ยมีกล่องสมบัติอะไรเต็มเลย อ๋ออย่างนี้แหละโปรชอบ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอาไป เอาไปเอาไป ฮ่า ฮ่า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  ของฟรีว่ะ โอ้ my god โอ้ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god อ้าวเย่ว้าวโอ้โห โอ้โหสุดยอด อือหือ อือหือ โคตรสุดเลยโอ้โห โอ้ย ของโคตรเยอะ โอ้โห เฮ้ยไอ้พวกโง่อ่ะฉันได้เพชรกับทองมาแล้ว ไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่ไว้ไม่ได้เอ้ยนี่กล่องของโน้มนี่หว่า ไอ้ขอเปิดดูหน่อยนะ โอ้โหไอ้นุ๊กเอาไปหมดเลย อือหือ อะไรกันวะเนี่ยโอ้ ได้เงินแล้วเว้ยได้เงินแล้ว ได้เงินแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยล่ะ